สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว Robot Tamashii Side EVA Evangelion หมายเลข ศูนย์แปด Beta ไอ ซี ซี ครั้งนี้เรากลับมาอยู่กับของในไลน์ Robot Tamashii นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Evangelion Hachikoki Beta รินจิเซนโตเคไต หรือก็คือ Evangelion หมายเลข ศูนย์แปด Beta รูปแบบใช้ในการรบชั่วคราวนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วทั้งในไลน์ Revitek แล้วก็ Next Eight Style นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยดู สอง คลิปนั้นก็คลิกไปที่ตัว i มุมขวาบนได้นะครับ ซึ่งก็จะเหลือ Robot Tamashii อีกลายหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้รีวิว ก็เลยเอามาทำคลิปในครั้งนี้นะฮะ ถึงแม้ของจะออกมานานแล้วนะครับ แต่เผื่อใครที่มาตามซื้อทีหลัง และอยากรู้ว่าแต่ละลายต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวจะเทียบให้ดูในคลิปนี้นะฮะ มาเริ่มดูที่หน้ากล่องนะครับ ก็จะเป็นรูปของตัว figure ที่กำลังต่อสู้อยู่เหมือนกับในหนังนะฮะ ก็จะกลับหัวแบบนี้ ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของตัว figure ที่ยืนอยู่แบบนี้ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น window สามารถส่องตัว figure ด้านในได้ แล้วก็จะมีตัวอย่าง action ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าสามารถ pose อะไรประมาณไหนได้บ้าง ตรงนี้ก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษ Evangelion Type ศูนย์แปด Beta ไอ ซี ซี ส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้เรื่อง Evangelion Shingeki Joban แล้วก็โลโก้ของ EVA สองพันยี่สิบ แล้วก็จะมีรูปของตัว figure อยู่แบบนี้นะฮะ ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของตัว figure ที่ pose ท่ากำลังยิงปืนอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูป close up ช่วงหน้าอกไปจนถึงหัวของตัว figure นะฮะสำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปแกะดูของข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะออกมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมนี่ดูดีมากเลยนะครับ ทั้งทรงแล้วก็ detail เนี่ยทำออกมาดูใกล้กับในอนิเมะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะครับเริ่มดูที่ส่วนหัวนะครับ ลงสีมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ตรงช่วงดวงตาเขาก็ทำมาเป็น metallic เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะสะท้อนแสงอยู่นิดนึง ส่วนด้านหลังหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนจุดขยับก็จะเป็น ball joint หมุนไปซ้ายไปขวาได้สามร้อยหกสิบ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ลองเอามาเทียบช่วงหัวกับ Revoltech ชัดๆดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ทรงหัวของ Revoltech เนี่ยก็จะดูเล็กแล้วก็เพรียวกว่านะครับ แล้วก็ด้วยวัสดุทาง Revoltech เนี่ยจะทำให้ดูหน้ามันกว่าของ Robot Tamashii นะครับจะเห็นว่าทาง Revoltech มันจะสะท้อนแสงนะครับ แต่ว่าทาง Robot Tamashii เนี่ยจะด้าน ส่วนช่วงหัวไหล่ที่เป็น part ติดตั้งชั่วคราวนี้นะฮะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ ศูนย์แปด ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือสามารถหมุนไปรอบตัวได้ สามร้อยหกสิบ ทั้งสองข้างเลยนะฮะ แล้วก็ยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงต้นแขนก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ และส่วนข้อศอกก็จะงอได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อมือหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ และตัวแขนหนีบนี่ก็กางออกมาได้แบบนี้ เทียบช่วงแขนกับมือของ Revoltech เนี่ยจะทำมาเป็นสีเดียวกันทั้งหมดตั้งแต่แขนไปจนถึงมือเลยนะครับ แต่ว่าของ Robot Tamashii เนี่ยเขาจะทำมาเป็นคนละสี นอกจากนั้นนะครับ part ปืนของ Revoltech ก็ไม่สามารถถอดออกมาได้ด้วยนะครับ จะติดอยู่อย่างนี้เลย แล้วก็ part แขนหนีบที่มือเนี่ยก็ไม่สามารถขยับได้ ไม่เหมือน Robot Tamashii นะครับ ส่วนในช่วงลำตัวช่วงบนนี่ด้านในเขาก็ทำ detail มาเป็นผ้าพันแผลแบบในอนิเมะเลยนะฮะทำออกมาได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับมาจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมี detail ของ umbilical cable ที่ติดอยู่ที่หลัง เทียบ detail ด้านหลังกับ Revoltech ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ของ Robot Tamashii จะเห็นว่าจะมีสายเคเบิลโยงมาจากรางของแขนด้านบนมาที่ปลั๊กของ umbilical cable นะครับ แต่ว่าทางฝั่ง Revoltech เนี่ยจะไม่มี detail ของสายเคเบิลแบบนี้นะฮะ และจุดขยับช่วงลำตัวท่อนบนนี้ก็สามารถหมุนไปซ้ายไปขวาได้นิดหน่อยแบบนี้นะฮะ ส่วนช่วงลำตัวท่อนล่างนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของตัว ศูนย์แปด Beta ปกตินะครับ ก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาเอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ แล้วก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ และส่วน part ตัวยึดสลิง เอ ที Field ที่เอวทั้งสองข้างนี้ก็สามารถหมุนปรับองศาได้แบบนี้ด้วยนะฮะ ส่วนช่วงต้นขาก็ยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้แบบนี้ ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ หัวเข่าจะเป็น double joint นะครับ งอได้ถึงขนาดนี้ และที่กรอบหัวเข่าก็จะยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ ส่วนข้อเท้าก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ยกลงได้ถึงขนาดนี้ ช่วงปลายเท้าก็ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะมี detail แบบนี้นะครับ เทียบขนาดกับ Robot Tamashii กันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ตัว อี วา ศูนย์แปด ก็จะค่อนข้างสูงกว่านะครับ หัวกันดั้มก็จะสูงที่ประมาณเอวของ อี วา ศูนย์แปด เทียบกับ เอ็ม จี กันดั้ม Mark ทู ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าวัดจากกรอบหัวไหล่เนี่ย ตัว Robot Tamashii อี วา ศูนย์แปด ก็สูงพอๆกับหัวของ เอ็ม จี Mark ทู เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวัดจากหัวของ ศูนย์แปด เนี่ยก็จะสูงที่ประมาณหน้าอกของ Mark ทู นะ ลองมาเทียบกับ อี วา ศูนย์แปด Beta ไอ ซี ซี ที่ออกมาในลายอื่นดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ หลักๆแล้วนี่ที่อยากเทียบจริงๆก็จะเป็น Robot Tamashii กับ Revoltech นะครับ เพราะว่าตัว Next Age Style เนี่ยเขาทำใน Scale เอส ดี อาจจะเทียบอะไรได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบ Robot Tamashii กับ Revoltech แล้วเนี่ยจะเห็นว่าทรงของ Robot Tamashii เนี่ยจะดูดีกว่ามากๆเลยนะครับ พวก detail ก็ใกล้เคียงกับในอนิเมะมากกว่า แล้วพอเทียบแบบนี้ก็ยังเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับว่าไม่รู้ทำไม Revoltech นี่ก็ทำมาขาโก่งนะครับ ส่วนในเรื่องส่วนสูงเนี่ยก็ค่อนข้างจะเท่าๆกันนะครับ ถ้าวัดจากหัวก็เท่ากันเลยนะครับ ถ้าวัดจากเกราะไหล่เนี่ยทาง Robot Tamashii ก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับ พอมาเทียบกันชัดๆแบบนี้ส่วนตัวแล้วผมก็ชอบ Robot Tamashii มากกว่านะครับ เพราะว่าทั้งทรงแล้วก็ detail ดูใกล้เคียงกับในอนิเมะมากกว่า และที่สำคัญเลยนะครับแข็งแรงกว่าตัว Revoltech มาก ส่วน option part ที่ให้มานะครับก็จะมีปืนกลติดแขนหนึ่งคู่ part รางกระสุนตอนที่ม้วนเก็บสองคู่ part รางกระสุนตอนกางออกมาสองคู่ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะติดรางกระสุนแบบที่กางออกมา หรือว่าแบบที่ม้วนเก็บแบบนี้ลงไปที่ปากกระบอกปืนก็ได้นะครับ ซึ่งเวลาติดเนี่ยก็แนะนำว่าให้ระวังตรงปากกระบอกปืนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหักง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่ากระแทกแรงๆมีโอกาสหักสูงมาก ส่วนวิธีนำไปติดที่ part มือก็ต้องถอด part นี้ออกมาก่อนนะฮะ ทั้งสองอันแบบนี้ แล้วก็นำปืนมาติดลงไป ได้แบบนี้ แล้วเมื่อติดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ยังมีกิมมิคสามารถหมุนปากกระบอกปืนไปด้านหลังได้แบบนี้ เพื่อที่จะได้ทำเหมือนกับตอนที่หมายเลข ศูนย์แปด ลงมาส่ง ดี เอส อาร์ วี ได้เหมือนกับในอนิเมะแบบนี้นะฮะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ Robot Tamashii เหนือกว่า Revoltech นะครับ เพราะของ Revoltech นอกจากจะถอด part กระบอกปืนออกมาจากมือไม่ได้แล้วเนี่ยยังหมุนกระบอกปืนไปด้านหลังแบบนี้ไม่ได้ด้วยนะฮะเซตฐาน State Act ซึ่งเขาก็ทำที่ฐานมาเป็นสีแดงนะครับ ให้อารมณ์เหมือนกับเป็นพื้นสีแดงที่ปารีสแบบในอนิเมะ ลองเอามา pose เหมือนตอนที่กำลังส่ง ดี เอส อาร์ วี ลงไปทำภารกิจก็จะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาดูดีมากเลยนะครับ ตั้งแต่เล่นมาทุกลายนี่ Robot Tamashii สามารถ pose ออกมาได้ดูใกล้เคียงกับในอนิเมะมากที่สุดแล้วนะฮะ เพราะตามในหนังฉากนี้เนี่ยปืนจะต้องหมุนไปทางนี้ แล้วรางกระสุนก็จะต้องเป็นแบบม้วนเก็บอยู่นะครับ ลองเอา pose ท่าเดียวกันเทียบจาก Revoltech และ Next Age Style ดูก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ตัว Next Age Style เนี่ยหมุนปากกระบอกปืนไปด้านหลังได้ก็จริง แต่ว่าไม่มี part รางกระสุนตอนม้วนเก็บมาให้นะครับ และที่สำคัญก็คือหัวไหล่ของ Next Age Style ไม่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ เหมือนกับลายอื่นนะฮะ ส่วนทาง Revoltech เนี่ยปากกระบอกปืนหมุนไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่มี part รางกระสุนตอนที่ม้วนเก็บมาด้วย พอ pose ท่าเดียวกันเทียบทั้งสามลายชัดๆ ก็จะเห็นว่า Robot Tamashii นี่จะสมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับ ลองมา pose เป็นตอนที่กำลังตีลังกาหมุนกลางอากาศ warm ข้อต่อดูก็จะได้แบบนี้นะครับ ด้วย detail ที่ดูใกล้เคียงกับในหนังนะครับ ก็สามารถเอามา pose ได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ลองติด part รางกระสุนที่กางออกมา พร้อมกับ pose เป็นเหมือนกับตอนที่หมุนแขนยิงพวกฝูง โฟร์ ทู เอ แบบ สามร้อยหกสิบ องศาดูก็จะได้แบบนี้นะฮะด้วยจุดขยับที่ค่อนข้างดีนะครับ Robot Tamashii นี่ก็ pose ออกมาได้เท่มากๆเลยนะครับพอเห็นแบบนี้แล้วนี่อยากจะให้เขาออก โฟร์ ทู เอ มาด้วยเลยนะครับ จะได้เอามาเล่นคู่กัน ลอง pose เหมือนกับตอนที่ถีบ โฟร์ ทู เอ ลงมาอัดกับพื้นก็จะได้แบบนี้นะครับ เป็นอีกซีนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ แล้วก็ตัว Robot Tamashii นี่ก็ pose ออกมาได้เท่มากเลยนะครับ ลอง pose ตอนที่ไปเอายอดหอไอเฟลมาถือวิ่งเข้าไปหาพวก โฟร์ โฟร์ ซี ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ หอไอเฟลนี่ผมก็ไปหาเป็นโมเดลกระดาษมานะครับ เพื่อที่จะได้ให้มันมีน้ำหนักเบา ตัว Robot Tamashii จะได้ถือได้ Excuse me Eiffel ลองมา pose เป็นตอนที่เอายอดหอไอเฟลไปอุดปากกระบอกปืนของพวก โฟร์ โฟร์ ซี ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาดูเท่มากๆเลยนะครับ ยิ่งหา prop ยอดหอไอเฟลมาได้แบบนี้เนี่ย นี่ช่วยให้ pose ออกมาได้ดูสมบูรณ์ใกล้เคียงกับในอนิเมะมากขึ้นไปอีกนะฮะ เห็นแบบนี้แล้วแอบรู้สึกว่าอยากจะให้เขาให้ยอดหอไอเฟลมาเป็น option part เหมือนกันนะครับ จะได้ไม่ต้องไปหาเองแบบนี้ ซึ่งจริงๆ ถ้าตามในหนังเนี่ยหอไอเฟลนี่มันต้องกลายเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าตอนปริ้นมาที่ผมลืมนะครับ มันก็เลยเป็นสีปกติแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Robot Tamashii Evangelion หมายเลข ศูนย์แปด Beta ไอ ซี ซี ตัวนี้ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ หลังจากที่เล่นมาทุกลายแล้วนะครับ ผมก็ยังให้ Robot Tamashii นี่เป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีนะครับ เพราะพวก detail เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีดูใกล้เคียงกับในอนิเมะมากเลยนะฮะ แล้วจุดขยับนี่ก็ยังทำได้ดีมากอีกด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับ Revoltech แล้วเนี่ยแขนชั่วคราวของ Robot Tamashii ก็จะขยับได้ค่อนข้างละเอียดกว่าของ Revoltech นะครับอย่างตรงมือหนีบนี่ของ Revoltech ก็จะขยับไม่ได้เลยนะครับสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ เก้าเต็มสิบ ครับ อยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตั้งแต่เล่นมาทุกลายเนี่ย นี่เป็น Action Figure Evangelion หมายเลข ศูนย์แปด Beta ไอ ซี ซี ที่ทำออกมาได้ดีที่สุดเลยนะครับ ทั้งจุดขยับแล้วก็ detail เสียแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือ Option Part ผมรู้สึกว่ามันน้อยไปนิดนึง อย่างน้อยถ้าเกิดว่าให้ Effect Part ตอนยิงปืน หรือว่าปากกระบอกปืนตอนที่พังมาด้วยเนี่ย ก็จะช่วยให้ดูสมบูรณ์มากขึ้นไปอีกนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ Action Figure ศูนย์แปด Beta ไอ ซี ซี สักตัวเนี่ยผมแนะนำเป็น Robot Tamashii เลยนะครับทำออกมาได้ดีมากแล้วราคานี่ก็พอๆกับ Revoltech นะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Robot Tamashii Evangelion หมายเลข ศูนย์แปด Beta ไอ ซี ซี ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับ Action Figure ของตัวนี้ในลายอื่นๆ เท่าที่ดูมาทั้งหมดนี่ชอบของจากลายไหนกันบ้าง หรืออนาคตอยากให้ Robot Tamashii เขาออก อีวาตัวไหนมาอีก ช่วงหลังๆมานี่ตั้งแต่หมดกระแสภาคชินไปลาย Robot Tamashii ก็เงียบไปเลยนะครับ ไม่รู้อนาคตเขาจะทำ อีวาออกมาอีกหรือเปล่า หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ